คณะกรรมการปปช.รับไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งวิชัยไพรสงบ ที่สองประจวบก้านจำรูนที่สามมาโนชธิรพันธ์เป็นคดีหมายเลขดำที่ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า เจ็ด ทับ สองห้าห้าห้า คดีหมายเลขแดง ที่ สอง สาม สอง สอง สาม ศูนย์ ทับ สองห้าหกสาม มติคณะกรรมการปปช.ครั้งที่ สี่สิบ ทับ สองห้าหกสาม วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องกล่าวหาวิชัยไพรสงบเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากับพวก ดำเนินโครงการขุดลอกคลองหราเพื่ออนุรักษ์เชิงนิเวศทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ถูกต้องตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับหรือหนังสือสั่งการของทางราชการ และหลีกเลี่ยงไม่เปิดโอกาสให้มีการเสนอราคาอย่างเป็นธรรม ผู้ถูกกล่าวหาจึงมีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด ประกอบมาตรา แปดสิบหก ปปช.ส่งความเห็นพร้อมสำนวนให้กับอัยการสูงสุดฟ้องจำเลยต่อศาลที่มีอำนาจ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องการกล่าวหาของนายวิชัยไพรสงบนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากับพวกก็จะมีนายประจวบก้ามจำรูนนายมาโนชธีรพันธ์นะครับเรื่องนี้หมายถึงกรณีการเข้าไปดำเนินโครงการขุดลอกคลองหราเพื่ออนุรักษ์เชิงนิเวศทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับแต่เข้าการเข้าไปดำเนินการเนี่ยไม่ถูกต้องโดยไม่แบบไม่เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ หรือหนังสือสั่งการของทางราชการแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันการเสนอและอย่างเป็นธรรมก็คือมีการจ้างผู้รับจ้างเข้าไป แต่น่าจะเป็นการล็อกผู้รับจ้างก็คือปิดโอกาสให้ผู้รับจ้างรายอื่นเข้าไปร่วมเสนอราคาหรือร่วมแข่งขันราคาด้วยนะครับซึ่งปปช.ก็ชี้มูลว่าการกระทำเขานะเนื่องจากเป็นผู้ ที่มีอำนาจอนุมัติอนุญาตจึงมีมูลความผิดตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งกับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็คือเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการรักษาทรัพย์สินนะครับใช้อำนาจในตำแหน่งโดยไม่ชอบไม่ถูกต้องนะครับเป็นการทุจริตแล้วก็ในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็คือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตนะครับ
ต่อมาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค แปด มีคำพิพากษาเป็นคดีหมายเลขดำที่อทแปดสิบ ทับ สองห้าหกสาม คดีหมายเลขแดงที่อทสามสิบเอ็ด ทับ สองห้าหกสี่ วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพิพากษาว่า จำเลยที่หนึ่งวิชัยไพรสงบมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเดิมประกอบมาตราแปดสิบหกมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเดิมการกระทำความผิดของจำเลยที่หนึ่งเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ให้จำคุกเป็นเวลาหกปีแปดเดือน จำเลยที่สองมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเดิมประกอบมาตราแปดสิบหกจำคุกเจ็ดปี จำเลยที่สามมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเดิมประกอบมาตราแปดสิบหกจำคุกสี่ปีแปดเดือน และให้นักโทษจำคุกจำเลยที่สองต่อจากโทษจำคุกในคดีหมายเลขดำที่อทห้าสิบทับสองห้าหกหนึ่ง คดีหมายเลขแดงที่อทสี่ทับสองห้าหกสองของศาลนี้
เรื่องนี้ส่งไปยังอัยการสูงสุดนะครับอัยการสูงสุดก็ฟ้องไปยังศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดนะครับในเรื่องนี้ศาลก็พิจารณาตัดสินลงโทษนะครับว่า จำเลยที่หนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันลงโทษทุกกรรมนะครับจำคุกไปหกปีแปดเดือนส่วนจำเลยที่สองนายประจวบเนี่ยนะครับ ก็มีมูลความผิดนะครับตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่งนะครับประกอบมาตราแปดสิบหกคือเป็นผู้สนับสนุนนะครับโทษจำคุกก็เจ็ดปีจำเลยที่สามนี่ก็สนับสนุนการกระทำของจำเลยที่หนึ่งก็จำคุกไปสี่ปีกับแปดเดือนนะครับ
มติคณะกรรมการปปชครั้งที่ หนึ่งห้าหนึ่งทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบในกรณีที่อัยการสูงสุดจะไม่อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด คดีนี้ถึงเป็นที่สิ้นสุด
ครับเราคงว่าพยานหลักฐานเนี่ยมันฟังไม่ถึงนะครับว่ามันมีพฤติการหัวหรือไม่เพราะที่เราชี้มูลไปเราก็ไม่ได้ชี้มูลเป็นความผิดว่ามีการสมยอมเสนอราคาหรือไม่นะครับคือพฤติการมันอาจจะขาดพยานหลักฐานในเรื่องการหัวไปนะครับแต่คำร้องเนี่ยเข้ามาในลักษณะว่ามีพฤติการกีดกันไม่ให้ผู้เสนอราคารายอื่นเข้ามาร่วมเสนอราคาด้วยครับ
คดีนี้ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้ว
ที่สิ้นสุดครับนะทางอัยการสูงสุดไม่อุทธรณ์ครับ